สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะครับผมที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะครับผม พามาชมกล้วยไม้ตัวนี้เลยที่หายากมากๆนะครับผมหายากกว่าช้างกว่าทุกๆอย่างเลยและดอกสวยอลังการมากเลยนะครับผมพญาฉัตรทันนะครับผมกล้วยไม้พญาฉัตรทัน นะครับ ไม้มาค่อนข้างสมบูรณ์นะแบบนี้เลย พญาฉัตรทันเป็นกล้วยไม้ป่านะครับผมที่มาจากจังหวัดสตูลครับตัวนี้เป็นกล้วยไม้ป่าที่มาจากภาคใต้ แน่นอนเลยภาคใต้ฝนตกแดดแรงนะครับผมออกดอกนะครับผมตลอดนะตรงนี้ คือเขาสามารถทนแดดทนฝนนะครับผมมี2ไซส์2ขนาดมาขายนะครับผมพญาฉัตรทันผมวันนี้ ต้นขนาดไซส์นี้ ต้นละ นะครับผมต้นละ150 บาท ไม่รวมค่าส่งนะครับผมทุกกล่องผมขอค่าส่ง80 บาทเพราะเขาค่อนข้างต้นใหญ่พอสมควร นะครับผม ต้นละ150 บาท นะครับผมเซตอย่างต่ำเลยถ้าต้นละ150 บาทต้นเล็กนะครับผมอันนี้ต้นเล็กขนาดเล็กนะต้นละ150 5ต้น ก็700ถ้าใครรับ5ต้น700นะครับผมตรงนี้ ถ้าใครรับ10ต้นขึ้นผมไม่คิดบริการค่าขนส่งนะครับผมตรงนี้หายากมากนะครับผมพญาฉัตรทันแล้วก็มาที่ต้นใหญ่ครับถ่ายสวยๆครับมาที่ต้นใหญ่นะครับ ต้นใหญ่ๆของเราเลยนะครับ ใหญ่ๆตรงนี้เลย ต้นละ200 บาทนะครับ ต้นใหญ่ต้นละ200 บาทนะพญาฉัตรทันเป็นกล้วยไม้ป่าแท้ที่มาจากภาคใต้นะครับผม มีมาจากภาคใต้จังหวัดสตูลนะตรงนี้เลยต้นเล็ก ขนาดเล็กตรงนี้ต้นละก็ไม่เล็กนะครับต้นใหญ่ต้นละ150 บาทนะครับผมต้นละ150 บาทนะต้นใหญ่ต้นละ200 บาท ไม่รวมค่าขนส่งนะครับผมทุกกล่องค่าขนส่งขอ80 บาทปลายทางนะครับผมเพราะเขาต้นใหญ่พอสมควร ใครสนใจทักแชทแอดไลน์หรือโทรมาหาเราได้เลยที่เบอร์ 095 941 8988 ครับผมพญาฉัตรทันต้นเล็กต้นละ150ต้นใหญ่ต้นละ200 บาทนะครับผมไม่รวมค่าส่งทุกกล่อง ขอค่าส่ง80 บาทครับผมเพราะว่าตอนนี้ค่าขนส่งขึ้นนะครับผมราคาบอกชัดเจนครับผมบอกค่าขนส่งชัดเจนนะตรงนี้เลย10ต้นส่งฟรี10ต้นส่งฟรีพญาฉัตรทันเป็นกล้วยไม้ป่าแท้ที่ค่อนข้างหายากดอกสวยอลังการดอกผมขึ้นให้ดูหน้าคลิปแล้วนะครับผมดอกอลังการและเป็นกล้วยไม้ที่ สามารถต้นใหญ่ได้แบบอลังการกว่าช้างอีกครับผมพญาฉัตรทันเนี่ยเป็นตระกูลที่ค่อนข้างหายากกว่าช้างผมจะบอกเลยดอกสีเหลืองนะครับผมสีเหลืองลายจุดนะ สวยครับผมได้มาสมบูรณ์เลยแล้วก็ไม่เหี่ยวส่วนมากได้พญาฉัตรทันมาก็จะได้มาจากแต่ฝั่งลาวแต่รอบนี้เราได้มาจากภาคใต้จังหวัดสตูลของเรานะครับผมต้นเล็กต้นละ150 บาทนะครับผมต้นละ150 บาทต้นใหญ่ต้นละ200 บาทนะครับผม ทุกกล่องนะครับผมถ้าสั่งไม่ถึง10ต้นผมขอคิดค่าขนส่งกล่องละ80 บาทนะครับผม10ต้น ผมให้ส่งฟรีท่านใดสนใจทักแชท add ไลน์หรือโทรมาหาเราได้เลยที่เบอร์ 0959418988 ครับชมดอกหลังคลิปอีกได้เลยครับพญาฉัตรทันครับสวัสดีครับ